เช้าวันเดินทางนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม อยู่ราชบุรีที่บ้านนะเดี๋ยวหาไฟก่อน ก็เดี๋ยววันนี้พี่โจ๊กจะมาเที่ยวราชบุรีนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถไปเที่ยวในตัวเมืองราชบุรีนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสักนาฬิกาไม่ขึ้น6 โมงตี 5:50ประมาณนี้แหละ6 โมงเดี๋ยวจะออกไปแล้วก็พาเจ้าฟอร์ซ่าขี่ทั่วสวนผึ้ง วันนี้บรรยากาศก็จะเป็นแบบเที่ยวแบบ slow life นิดนึงไม่ต้องเที่ยวแบบรุนแรงเหมือนคราวที่แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศว่าวันนี้เป็นยังไงกันก็ ก่อนหมดเที่ยวไปด้วยกันเดี๋ยวเช้านี้น่าจะเติมพลังกันก่อนหาอะไรกินกันในตลาดลองดูบรรยากาศครับผม
เดี๋ยวเริ่มเดินทางนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ การเดินทางแบบผม plan is no plan นะครับ ก็คือไม่มีแผนในการเดินทางที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่า ขอให้ได้เที่ยวได้ขี่รถออกไปแบบอิสระ ก็พอเพียงแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คร่าวๆนะ ก็คือนัดเจอกันที่ราชบุรีก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นทริปแบบ slow life ถ่ายรูปท่องเที่ยวอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่ว่า ก็จะเดินทางไปด้วยกับเจ้า Forza 350 นะครับ แล้วก็ น็อปนะครับ เจ้า X-Max 300 นะครับ แล้วก็ XADV 750 นะครับ ก็จะไปเดินทางด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยผมว่าจะพา ไปนั่งจิบกาแฟ นะครับ กลางตลาดราชบุรีนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแบบ slow life นะ ใครที่แบบว่าเคยมาราชบุรีบ้านผมเนี่ยจะบอกให้เลยว่า ราชบุรีเป็นจังหวัดที่แบบค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นแบบตัวเมืองที่มีอะไรแบบจุดท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรที่แบบ สุดยอดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ แต่เป็นจังหวัดที่แบบว่าเพียบพร้อมนะผมมองว่าเพียบพร้อมนะ ตื่นเช้ามาเห็นไหมครับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยพระก็ออกมาบิณฑบาตนะครับ และเมืองก็จะค่อนข้างจะสงบนะฮะอันนี้เป็นต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะชิวๆแต่เช้านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องเจ้าฝนตกอะไรหรือเปล่านะเพราะว่ายังไงอ่ะมันบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะฝนตกเหลือเกินนะครับ โอเคครับวันนี้มาเจ้าฟอร์ซ่ายามเช้านะครับ ก็อุ่นเครื่องกันเบาๆ rolling ชิวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ ตลาดนะกันผมจะไปนั่งกินน้ำเต้าหู้ในตลาดชิวๆรอโอ้โหเป็นไง slow life เนาะ เดี๋ยวรอพี่โจ๊กกับน็อปมาก่อนนะครับ แต่เช้าวันนี้ดูท้องฟ้าดิ ก็มืดๆเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ถ้าตกก็เดี๋ยว แผนเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ การท่องเที่ยวแบบมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ยึดติดไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าเราไม่มีหลังคาไง <laughs> ตอนนี้หน้าฝนด้วยมันก็ต้องค่อนข้างที่จะแบบว่า apply ได้ตลอดเวลา หรือปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะ โอเคจ้ะเช้านี้ที่บรรยากาศบ้านนอกราชบุรีครับผม โอ้ยเริ่มเหมือนจะเป็นหมอกนะ หมอกหรือฝนก็ไม่รู้ นี่ครับร้านข้างหน้าจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่ผมกินประจำอยู่นะ
ร้านที่ผมกินประจำนะก็จะสั่งเป็นน้ำเต้าหู้นะครับแล้วก็กินกับปลาน้องโอร้านนมแล้วก็จะมีชาร้อนอีกอย่างหนึ่ง ร้านเนี่ยถ้าเกิดใครมาราชบุรีนะต้องมาเช้าๆสักนิดหนึ่งนะประมาณสัก6 โมง 5 ตี 5 6 โมงนะร้านเจเข้ามาเปิดแล้วก็จะอยู่กลางตลาดเลยก็จะมีซาลาเปาเห็นไหมโอ้โห ร้านเป็นร้านดังกลางตลาดราชบุรีเลยนะแต่วันนี้โชคดีวันอาทิตย์คนก็จะตื่นสายนิดนึงก็จะมีที่นั่งว่าง เหลือเยอะเนี่ยตรงนี้แล้วฝั่งน้องก็เป็นโจ๊กฝั่งนี้เป็นเกาเหลาเลือดหมูแล้วมีกาแฟเย็น อยู่ติดกับห้างทองมังกรคู่อันนี้ให้ดูนะห้างทองมังกรคู่นะ อยู่กลางตลาดราชบุรีเลยแล้วก็นั่งกินไปเราก็จะได้เห็นบรรยากาศตึกเก่าของราชบุรีเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบตึกสมัยก่อนนะแล้วเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ทาสีเป็นเหลืองกับเขียวนะครับก็นั่งทานไปก็ จะใส่บาตรก็ถ้ามีพระเดินมาอย่างนี้ก็สามารถสั่งของใส่บาตรได้เลย นะ วิถี slow life แบบ ราชบุรีบ้านผมเป็นไงพอได้ไหม ชิลๆนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับก็จะมี ขอบคุณครับ ก็วันนี้กินแค่นิดหน่อยนะครับผมก็เป็น ดูดินิดหน่อยก็เป็นชาที่นี่เด็ดมากชา แบบชาเย็นไอชาร้อนนะครับ ร้านป้าแกเข้มข้นมากเดี๋ยวผมก็กินแล้วกันนะเดี๋ยวรอพี่โจกับน็อปก่อนนะครับเช้านี้ชิวๆนะจ๊ะ ราชบุรีตลาดเช้าครับผม ตอนนี้แล้วก็ครบแล้วเดอะแก๊งก็ได้เดินทางมาจนครบทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นๆวิถี slow life ริมตลาดราชบุรีกันนะจ๊ะ ใช่ไหมน็อป <laughs> ขอบใจมาก
เก็บภาพความประทับใจการมาเยือน ราชบุรี ศรีสยาม เอ่ยนะครับแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นภาพเห็นนะจะเห็นหอนาฬิกานะครับแล้วก็มี ตุ๊กตานะครับเป็น เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตอนนี้ราชบุรีรุ่นใหม่ก็จะเป็นถ่ายรูปมาฮิปสเตอร์ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นสะพานของ สะพานรถไฟนะครับแล้วก็เป็นสะพานเก่านะครับซึ่งใต้สะพานเนี่ยจะบอกว่าจริงๆมี ลูกระเบิดอยู่ลูกหนึ่งนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ อันนี้ก็น้ำมาจากเมืองกาญมานี่ไปนู่นออกสมุทรสงคราม นะครับก็จะเป็นวิวตามเช้าวันนี้ก็จะดูหมอกๆนิดนึงนะ โอเค ก็แวะ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆต่างจังหวัดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวบ้านผมนะสวยไหม เช้าๆตื่นมาก็ กินกาแฟแล้วก็มาเดินชิคๆถ่ายรูปมุมนี้ก็จะเป็นมุมสวยแต่เพลินวันนี้ นะอย่างที่บอกคือหมอกเยอะไปสักนิดนึงแต่ก็สวยอยู่จ้ะ โอเคพักปรับอารมณ์ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับน้องน็อปเราไปกันที่วัดหนองหอยนะครับเป็นไงบ้างครับน้องน็อปทักทาย FC เพื่อนๆหน่อยดิครับผม ฮัลโหล
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ครับ
ช่องเราเป็นระบบ แบบว่ามีการโต้ตอบได้ด้วยนะครับ พัฒนาเพื่อคนดู อะไร
ให้ผม
<laughs>
โอเคพี่ฟังครับทักทายช่องผมหน่อยแล้ว
สวัสดีทุกคน
ปัจจุบันก็ยังเป็นช่องที่ยังไม่มีชื่อ
<laughs> รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่หนองหอยครับน้องน็อป
ครับผม
เขาชื่อว่าเขาจปร คือเขานี้เนี่ยก็คือเป็นเขาที่ รัชกาลที่5เคยมาสลักชื่อบนก้อนหิน ไว้บนเขาด้วย แล้วก็เป็นเขาที่แบบ
สลักชื่อ
ทำไม
ไปก่อนสิเดี๋ยวพี่พูดก่อน
<laughs> ก็คือ จะเป็นเขาที่เขาเรียกว่ามันจะวนเป็นวงกลมเลยเป็นสไปรัลนะครับก็คือเป็นหมุนเป็นเกลียวรอบเขาขึ้นไปเขานี้จะสวยมากเดี๋ยวไปดูกันหนองหอยนะจ๊ะ มึงจะพูดอะไรมึงจะพูดอะไร
พูดถึงไอ้นี่พระนามพิไทยย่อไงของรัชกาลที่5
ครับ
เขามาเขาไม่ได้สลักที่นี่ไว้ทีเดียวจริงๆถ้าเราจะทำคอนเทนต์นะครับตามหา
อ๋อ
ชื่อของรัชกาลที่5เนี่ยจริงๆมันมี อีกที่นะถ้าที่ผมรู้นะ
ที่ไหนที่ลาดลีเนี่ยนะ
ครับก็ไม่ได้หาข้อมูลหรืออะไรก็คือมีที่เขา แล้วก็สุดคน
โอ้โห
นะครับผมก็จะผมว่าเรามาทำคอนเทนต์หากันดีกว่าผมว่าเราตื่นแล้วกันเนอะ
โอ้โหนี่คุณเป็นคนที่มีความรู้มากเลยนะครับเนี่ย
ผมดูผมเก่งขึ้นมาทันทีว่างั้นอันนี้ชมหรือเปล่า
เออ เปล่าพี่ก็ไม่ได้จริง <laughs> เน็บ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันปีนเขานะครับผมเขาจปรวัดอยู่ที่วัดหนองหอยนะครับ จ้ะ
แต่วันนี้โชคดีนะหมอกหนามากเลยนะพี่
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวเราจะไปสวนผึ้งเนี่ยจะมีหมอกให้เห็นแบบนี้ไหม
ถ้าอากาศดีก็ผมว่ามีลุ้นอ่ะ
แต่ถ้าโชคร้ายก็ไม่มีอะไร <laughs> โอเค
ถ้าไรก็เป็นเรียกว่าไงเก็บอยู่รอบๆไปนะก็คือไม่ต้องเจอหมอกกัน
ประมาณนั้นนะครับ โอเคบ๊ายบาย
ไป ตอนนี้เราใกล้จะถึง เขื่อนหนองหอยแล้วเขื่อนหนองหอย
โอ้น้องแมว
น้อง
<laughs> น้องไปแล้ว อ้าวช่องคุณน้องไปแล้ว
ไปแล้ว หน้าเรานะครับคือวัดหนองหอยนะครับก็ตอนนี้โอ้ผมก็คิดว่าหมอกนะ ใช่นะครับแล้วบ้านกบไป
ควัน อุตส่าห์บิ้วคนดูมา
นะครับ แต่สวยนะเริ่มเห็นหมอกไกลๆเลยตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าไปใกล้ๆจะเห็นหรือเปล่า
ตรงนี้มันผมเหมือนก็เป็นควันๆนะ
ผมไม่รู้ว่าประสิทธิภาพของกล้องผมจะสามารถจับหมอกได้หรือเปล่า
อันนี้เนี่ยเขา
เกินไป
ขวามือนะครับคือ
ให้ดูทางซ้ายก่อนซ้ายมือ
ขวามือนะ
เป็นไง
นี่ดูที่ผมชี้นี่ขวามือเนี่ย
ขวามือก่อน
คือเขาที่เราจะขึ้นนะครับนี่คือเขาจอปลอนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นตรงกลางตรงนู้น
นี่ครับรอ
เป็นเขาเจ้าแม่กวนอิมนะครับตรงกลางนี่ตรงกลางนี้
ทางซ้ายพี่
แล้วก็เขาซ้ายเป็นพระเขาใหญ่อันนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คของราชบุรีนะถ้าแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นทางขวาเขาทางขวาเนี่ยเราสามารถเอากล้องเราอะถ่ายจากเขาเนี้ยเห็นวัดอันนู้นสวยเลย
ซ้าย
เดี๋ยวสวยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นบรรยากาศ
คือพูดด้วยความไม่อายเลยนะแค่เขาใหญ่ผมไม่เคยขึ้นเลย
ครับ เขาไหนซ้ายขวาใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือแค่สองเขาเนี่ยผมยังไม่เคยขึ้นเลย
อ๋ อขึ้นแต่วัดหนองหอยไอ้ขึ้นแต่อาจจะแม่กวนอิม
น้องหอยเคยน้องหอยเคยขึ้นแล้วแต่ว่าเนี่ยทางขวาและทางซ้ายเนี่ยยังไม่เคยขึ้นเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้ก่อนเขานี้เนี่ยจะค่อนข้างเก่าแก่นิดนึงนะครับนี่เราจะหาทางขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเขาพระปรมาภิไธยนะครับเอ๊ะมีเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยเขามาวิ่งหรือว่ายังไง อ๋อคุณลุงมาออกก่อน
อ๋อเขาให้เข้าป่ะพี่
ให้เข้าสิคุณลุงเขาออก ตรงนี้นี่เราจะต้อนรับด้วยมะขามเทศนะครับพนมมือทุกคนครับผม
มุกนี้แม่งเล่นตลอดเลย
เป็นมะขามเทศนะครับผม
มะขามเทศนี่ เป็นญาติๆกับมะเขือเทศเหรอครับ
คล้ายๆกันครับผม มะเขือเทศเป็นต้นเล็กอันนี้มะขามเทศต้นใหญ่ ทีนี้มาดูบรรยากาศทางขึ้นตอนนี้เลยนะครับ EP 1จัดกันไปครับทัวร์ราชบุรีแบบชิวๆถนนจะเป็นเขาเรียกว่าสไปรัลก็คือพันรอบเขาเลย นะครับพันรอบเขาเลยนี่
เกี่ยวขึ้นไปใช่ไหม
เป็นเกลียวรอบเขาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นวิวรอบๆของหนองหอยครับ
เกี่ยวขึ้นไปใช่ไหมพี่
มองไกลจนถึงเขางูเลย โอ้โหช้าๆเลยนะมีนักวิ่งนะครับ โหตรงนี้เป็นไงบรรยากาศเป็นไง
ก็คือจุดเนี้ยจุดเป็นจุดสูง สูงเลยใช่ไหมพี่ก็เลยจะเห็นรอบๆถูกต้องไหม
ก็จะเห็นเยอะขึ้นไปสามเขาเขานี้สูงสุด นี่มีนี่ซากุระด้วย
อ่า
ซากุระด้วยนี่เป็นไง
เขาเรียกอะไรพญาเสือโคร่งถูกต้องไหม
พญาเสือโคร่งครับ
ซากุระเมืองไทย
ซากุระเมืองไทยพญาเสือโคร่งนี่เป็นไง โอ้โหไม่ต้องไปจนถึงไปไกลนะครับราชบุรีก็มีให้คุณดู ตรงนี้เป็นสนามซ้อมวิ่งนะครับส่วนใหญ่เขาฮิตซ้อมวิ่งกันที่นี่กันนะครับจักรยานก็เช่นกัน แต่พูดปุ๊บจักรยานโผล่ให้เห็นเลยครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
พื้นที่ได้ใจมากเลย
นี่ครับ แซงเจ๊ไปเราก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวอีกสักโค้งหนึ่งมันจะเริ่มสูงขึ้นแล้ว นี่ถ้ามา
เคยขึ้นมาใช่ไหม
อะไรนะ
อันเนี้ย
เคยขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ทำเลย
ที่เคยขึ้นมาใช่ไหม
เคย
จริงดิแล้วต้องมาทำจนสุดเลยไหมตรงเนี้ย
ชันแต่ก่อนตอนผมมาเนี่ยเป็นถนนดำตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันยังเป็นดินอยู่เลย เดี๋ยวผมต้องไปไหว้หลวง
อ๋อ
ผมต้องขึ้นไปไหว้หลวงตาผมด้วย อ้าว มีไก่ป่าด้วยนะครับอันนี้มีนกเขาครับผม Mountain Bird ครับผม โอ้ซ้ายมือ เห็นไหมเริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้ว เดี๋ยวจะมีจุดถ่ายภาพน่าจะเป็นข้างบนขวามือนะเราจะจอดแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินขึ้นไปดูพระปรมาภิไธยนะครับ เราจะขึ้นไปให้สุดก่อนเลย ได้นะขึ้นไปสุด
อยากถ่ายตรงนี้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีจุดข้างหน้าจะได้วิวของวัดเขาใหญ่นะครับอันนี้ ลองช็อตเลยนะครับผมไม่ตัดเลยนะอยากให้เห็นบรรยากาศการขับขึ้นนะครับ เดี๋ยวเตรียมช้าครับผมขวามือจะมีจุด
ยาวๆเลยใช่ไหม
ขวา
ที่ผมอยากให้เห็นฝั่งทางซ้ายมือผมมากเลยนะครับก็จะเห็นตรงรอบๆเลยนะของราชบุรีถูกต้องไหมพี่
เนี่ย ใช่จ้ะ
มันมีความรู้สึกว่า Amazing ผมมากเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยขึ้นมาเลย
อุ้ย เดี๋ยวไปนะ
โอ้โหสวยมากดูทางนู้นดูเขางู
โอ้โห
โอ้โหทางเขางูนี่สุดยอดเลยพี่ มันสุดยอดมากขึ้นก็ตรงมันเป็นวันที่มีหมอก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่ว่าเราเลยจุดชมวิวมาแล้ว
ฟ้าไม่เปิด เลยมาแล้วเหรอใช่เหรอ
เมื่อกี้จุดเมื่อกี้คือจุดชมวิวเดี๋ยวซ้ายมือตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนอะ
ตรงเมื่อกี้ที่เป็นหินเมื่อกี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนไหมนี่แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นเดินจะขึ้นไปดูไหมอะ
ตรงนี้เหรอ ได้ผมว่าขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนสูงสุดก่อน
เดี๋ยวค่อยตามไปดู
นะอ่ะ ไปพี่โจ๊กนำเลย
ตามพิทายย่อ
ทางดินอีกแล้ว กระจกข้างพับก่อนไหม
ให้พี่โจ๊กนำพี่โจ๊กรู้ทางเหรอ
มันมีทางเดียวมันไม่มีทางไหนแล้ว
ฮะ
โอ้ยดินล้วนๆอีกแล้วว่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
โอ้โหดูทาง
อีกแล้วนะครับ แต่คงไม่โหดร้ายเท่าคราวที่แล้วหรอกมั้ง
ไม่โหดร้ายแล้วเนี่ยไปได้ รถชิว <laughs> ใจคอไม่อยากจะมาเลย
เปลี่ยนจากคิวเริ่มเป็น
ใจก็ไม่อยากจะมาเลย
ภาพมันติดตาใช่ไหมพี่
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้อะรถมันหนักอะ
ใช่ไหมภาพมันติดตาหรือเปล่า
ยังมันเหมือนภาพ slow motion อะ โอ้เป็นไงครับอันนี้พามาท่องเที่ยว long shot เลยนะ EP 1ไปเลยนะครับขึ้นเขาจปรนะครับราชบุรี เฮ้ยมีจุดชมวิวแล้วนั่นไง
เต็มช็อตไปเลยนะ
นี่มี viewpoint
จุดชมวิวอ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอไม่ได้อยู่ฝั่งนู้น
มันมีได้ทุกฝั่งแหละ
แต่เมื่อกี้ฝั่งนู้นสวยกว่านะฝั่งนู้นมันเป็น มันเห็นวิวเขางูอ่ะผมว่ามันสวยกว่านะ
ไปเรื่อยๆครับ
น่าจะทำลาดยางมา
คือหมดงบแล้วไงคือเขาจะให้มาลาดยางจนถึง
จะได้สบายสบายอ่ะ
เขาจะให้ถึงตรงที่หน้าจปรพอดี แต่ตรงนี้ก็คือมันเป็นทาง
อ๋อก็คืออยากให้จบแค่ตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวข้างหน้ามีเทคันเร่งขึ้นไปยาวๆที่หนึ่งนะครับ วันนี้ปิด traction อีกแล้วเพื่อความมันในการขับขี่
ข้างบนมีวัดใช่ไหมพี่
เป็นกุฏิพระ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือเป็นวัดหรือเป็นกุฏิ
เป็นกุฏิวัดหนองหอยอยู่ข้างล่างไง
เฉยๆ หรือจะเป็นแค่ประมาณ อ๋อก็คือเป็นส่วนของพื้นที่ของวัดหนองหอยถูกต้องไหม
เขาเป็นของวัดหนองหอย
แต่เป็นกุฏิ
โอเค
ที่แยกมาตรงนี้อ๋อ
คือทางขวาเนี่ยเป็นของวัดและเราก็ไม่ยุ่งเราก็จะหยุดประมาณตรงนี้ นี่คือมาจอดรถเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวตรง
ประมา
ซ้ายมือนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ณนี้ก่อนเนอะ
ซ้ายมือตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้กัน พักเลยพัดลมติดแล้วครับท่านรถผม <laughs> ขยันติดเหลือเกิน โอเคครับซีน long shot มากไปเดี๋ยวเจอกันต่อครับ
เออ
วันนี้นะพวกเราอยู่กันที่หลวงพ่อ ศิวลีมหาราชใช่ไหม ครับก็เดี๋ยวเราอยู่กับบนเขาจปรนะครับทางซ้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นกุฏินะครับเมื่อกี้ทางที่เราขึ้นมาก็คือทางนี้โอ้โหเป็นไง วิวสวยมาก มีไก่ป่าและนกมากมายนะครับอันนี้มากันด้วย3คัน
เขาเรียกอะไร
เป็นพระ
พระหลวงพ่อ
ใช่
โอเคได้ครับ
นะครับ นี่เดี๋ยวดูทางเดินขึ้นนะเดินไปด้วยกัน มีเหมือนคุณมาเที่ยวกับผมเลย โอ้โห ได้เลย มีหมอกด้วยครับโอ้โห เฮ้ย ได้เลยเนี่ย ดีครับสาธุเดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับครั้งแรกนี่พูดตรงผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนนี้นะอุ้ย นี่คือเขางู Extraction นะครับแล้วก็จะเห็นบรรยากาศหมอกวันนี้ปกคลุมหมดเลย คือจริงๆมันจะเรียกว่าหมอกเรียกว่าเมฆ
ยอดนี่เมื่อกี้นี่เลยที่ผมบอกเมื่อกี้นี่เลย
อันนั้นคือนิวเคลียร์นะครับ
เห็นหมอกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นตรงนู้น
โอ
นั่นคือ้เขางูนะครับ ที่ถ่ายทำหนังเรื่อง
Extraction
Extraction นะครับ
จริงๆเดี๋ยวก่อนนะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจครับที่เห็นว่ามันเป็นหมอกนะจริงๆไม่ใช่คือฝนจะตกเมฆมันลอยต่ำไงมันใกล้แล้ว <laughs> มันใกล้จะได้เปียกกันแล้ว <laughs> โอ้แต่วันนี้อากาศสวยมากนี่ผมไม่เคยขึ้นมาบนนี้เลย
ก็คือฝั่งนี้เป็นเขางูนะครับ
โอ้
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นตัวเมืองแต่คือ
มองไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้มองไม่เห็นไปแล้ว
มองไม่เห็นแล้ว
ลอยต่ำมาก
ใกล้ละใกล้ตกแล้วเต็มทีแล้วนะครับ
มีแสงครับมีแสง
ได้ยินเสียงไหม อาวันนะครับผม
ป้าเขาตัดไม้หรือเปล่า
แล้วก็ดูบรรยากาศวันนี้ครับเดี๋ยวจะเดินดู จบ พระปรมาภิไธยนิดหนึ่งนะครับเราเดินขึ้นจะเหนื่อยนิดหนึ่งจะเก็บยามเช้าไว้ก่อนนะครับ นี่ครั้งแรกนะผมก็ไม่เคยขนาดคนลาดลีแท้ๆนะข้างหน้านั่นที่เห็นนี่คือ <laughs> ยอดเขาแอลนะครับอันนี้ เรามาพิชิตกันแล้วนะครับผม
มันเยอะมาก
เดี๋ยวเราเอาโดรนบินให้ดูครับผมนะครับโอเคโอ้ยโซนนี้ก็ทั่วไปนะแต่พอเฮ้ยเนี่ยลมมันพัดลงไปที่ข้างล่างด้วยนะ สุดยอดครับผม ไปแล้วครับเขางูผม ป้าน็อป เราจะพาไปดูจุดชมวิวตรงทางขึ้นพระปรมาภิไธยตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ได้เรื่องอยู่นะ
เห็นไหมโจ๊กบอกแล้วโจ๊กคนพื้นที่พี่
ผมอยากจะบอกว่าให้พวกคุณเนี่ยไปโดน บันไดขึ้นไปดู ศิลาจะไอ้พระปรมาภิไธยนะรับรองว่ารู้เรื่องเฮ้ย
จะไปไหมเราไปอีกแหละ
นี่จุดชมวิวเขาเส้นทางเป็นแบบนี้เลยเหรอเขาไม่มีบันไดเลยเหรอ วิ
รู้เรื่องแล้วใช่ไหมว่าซ้ายขวาพี่
วิ นี่ต้นงิ้วเนี่ย
หนาว
หนามมันนั้นเลยเนี่ยนี่คือจุดชมวิวมัน adventure ขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรที่มันสวยงามมันก็ต้องแลกเปล่าวะ
โอ้โห ใช่หรือเปล่า
เราเจอศาลา
มีศาลาด้วยเหรอ
เราเจอศาลาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
มีความรู้สึกเต้าน้ำเต้าหู้เมื่อเช้าจะออกมายังไงก็ไม่รู้ ไป
โอเค ผมว่าเหมือนจะสุดแล้วอ่ะพี่
เนี่ยเหรอ
เราโดนลอกใช่ไหม เราโดนลอกใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
ทำ
โอ้โถเอ้ย
อะไร
ไปรอตรงบันไดด้วยพี่
อะไร เดี๋ยว ตรงนี้เหรอครับ
มันคอนเทนต์นะครับอันนี้มันคอนเทนต์ทางขึ้น พระปรมาภิไธยจปรนะครับ
พี่โจ๊กเดินอย่างนี้พี่โจ๊กจะขึ้นใช่ไหม
มาแล้วอะ มาแล้วมาแล้ว สวยสวยค่อยๆไปไม่ต้องรีบคุยกัน ข้างบนมีลายศิลาจารึกอยู่
ก็คือยังไงสรุปว่าไป
ก็มาแล้วไปดิครับ โอ้โหมองวัดมองทางขวาครับ
ให้อาวุโสนำเหมือนเดิม
พี่โจ๊กมีโค้งมาป่ะครับเนี่ย
ไปครับครับปรมาภิไธยจปรเดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้เราเคยมากันแล้วนะแต่ว่า
ติดตามชม
เดี๋ยวก็ว้าๆไปนะบางช่วงถ่ายตลอดพูดมันคงจะเป็นลมตรงพูดนี่แหละ ดูดิ ดูภาพประกอบการตัดสินใจ
สูงไหมสูงไหม
เดี๋ยวเขาขึ้นไปปุ๊บมันจะมีที่พักซ้ายมือ
มีเซเว่นไหม มีเซเว่นด้วย
มีคาฟู มีคาฟูนะไม่มีเซเว่น
พี่คาฟูอ่ะ
คาฟูเก่าจัดเลย
เดี๋ยวก่อนมันยังมีอยู่
ไปครับโอเคเดี๋ยว warp ขึ้นไปดูตรงที่จุดพักนะนี่เหงื่อเริ่มออกแล้ว
อ่ะพี่ซันเขา warp เดี๋ยวเราก็ warp มั่ง
ไปดู เห็นไหมสวยไหม เหมือนเมืองจีนเลย โอ้โหเหมือนเมืองจีนเลยนั่นไงศาลาถึงศาลาแล้วเห็นไหม
ไหนวะ
นั่นน่ะ
แค่นี้
แค่นี้เองจริง
อ้าวโถแล้วพี่ก็พูดซะอลังการ
โอ้โห
แหมมีเซเว่นไม่สาราพักเปล่า
ศาลาพักแต่ยังไม่ถึง
ทำไมไม่บอกกันถอดเสื้อได้ไหม เริ่มร้อน
ไปพักก่อน ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้มันสดชื่นอันนี้คือถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ตรงไหนดีกว่า นู่นนู่นนู่นข้างบนข้างบน มีหนามนะ
ตอนนี้แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ
เป็นหน้าผานู่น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 
เห็นไหมครับ ข้างบน
ตอนนั้นซันขึ้นไปข้างบนด้วย
ใช่ครับ แต่วันนี้คงไว้ก่อนข้าม
นั่นไม่ใช่ยอดจปร
ตอนนั้นผมเดินขึ้นไปนี่ซอกนี้ มันจะขึ้นไปบนเขาข้างบนยอดได้ นะครับก็
คือซ่องนี้เดินขึ้นได้ถูกต้องไหมพี่
ใช่
แต่ผมว่ามันไม่เหมาะปะ นะไม่เหมาะเนอะ
<laughs> พูดไม่ออกเลย
มีแต่เสียงงูเห่าฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า
ตอนนี้มาที่จุดจบรอแล้วจบโอเค <laughs> ตามนี้เหนื่อยเป็นไงบ้างน้อง <laughs> เย้ มึงมันก็ไม่วิ่งเหมือนกัน
เอา ตรงๆไหมช่วงที่คัดไปเนี่ยพูดกันไม่หยุดเลย <laughs> พักก็เหมือนไม่ได้พัก
แต่ว่าบรรยากาศเหมือนเมืองจีนนะครับ แต่ไม่เคยไปจริงๆไม่เคย <laughs> รู้สึก อากาศเหมือนอยู่เมืองจีนนะครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นพระบรมพิไทยของรัชกาลที่5นะครับ มาสลักไว้เมื่อปีอะไรเนี่ย ไม่รู้
ไม่มีป้ายบอกใช่ไหม
ต้นอะไรไม่มีนะ
นะเขาก็จะมีอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับจปรเห็นไหม เคจ้ะประมาณนี้เดี๋ยวก็
มีดาบ น่าจะเป็น
เหนื่อยจริง
คนในพื้นที่มาถวายไว้หรือเปล่า
ใช่มีเรามากราบไหว้ตรงนี้ได้นะครับ
อยู่ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นมาแล้วนะเอาสุดเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ พี่สัน
เปล่าจัดการมันตกลิงมาเล่น
ไม่ใช่พี่นะ
โอเคครับโอ้มีจุดชมวิวตรงนี้ได้อยู่
มีจุดชมวิวตรงนี้นิดนึง